สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกลงทุนในมุมมองของ Value Investor แบบฉบับดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ในหัวข้อเล่นหุ้นในตลาดหมี ที่ไม่เกี่ยวกับคนชื่อหมี ผ่ามพาม เรื่องราวจะเป็นแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพียงเดือนเดียว หุ้นไทยตกลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ และนับจากต้นปี ดัชนีหุ้นไทยตกลงมาแล้วถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าจนถึงสิ้นปี หุ้นยังไม่ดีขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นปีที่เลวร้ายที่สุด นับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรือ สิบห้า ปีมาแล้ว ที่หุ้นไทยตกลงมาหนักถึง สี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากวิกฤตซับไพรม์และเป็นตลาดหุ้นที่ตกหนักที่สุดในโลกในปีนี้ ซึ่งก็พูดได้ว่าเรากำลังอยู่ในตลาดหมี ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามนั้นตั้งแต่ต้นปีจนถึงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือเพียงประมาณ สอง เดือนที่ผ่านมา ปรับตัวขึ้นถึงประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามดัชนีตลาดหุ้นโลกที่ปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่นซึ่งก็ทำให้พอร์ตหุ้นเวียดนามของผมเติบโตขึ้นมาก และก็สามารถชดเชยการตกลงมาของหุ้นไทยได้ทั้งหมด และทำให้พอร์ตโดยรวมของผมยังมีกำไรเล็กน้อย แม้ว่าพอร์ตหุ้นไทยที่ใหญ่กว่ามากเนี่ยจะขาดทุน อย่างไรก็ตามหลังจากนั้น ดัชนีตลาดหุ้นทั้งโลกก็เริ่มตกลงมาอย่างแรง หุ้นเวียดนามซึ่งมักจะตามตลาดหุ้นระดับโลกก็ตกลงมาอย่างแรงเช่นเดียวกันคือลบถึง สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงสิ้นตุลาคม และกลายเป็นเดือนที่เลือดนองตลาดหุ้นทั่วโลก ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามที่เคยทำได้โดดเด่น ลดลงมามาก และถ้านับจากต้นปีก็เหลือกำไรแค่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้น วี ไอ ที่เคยโดดเด่นมาตั้งแต่ต้นปีหลายตัวตอนนี้ขาดทุนอย่างหนัก ผลก็คือพอร์ตหุ้นโดยรวมของผมตกลงมาจนไม่เหลือกำไรแล้วนับจากต้นปีจนถึงวันนี้ และก็ไม่รู้ว่าถึงสิ้นปี พอร์ตของผมจะรอดจากการขาดทุนได้ไหม สำหรับผมนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการลงทุนก็คืออย่าขาดทุน และในช่วงเวลา ยี่สิบหก ปีตั้งแต่เริ่มลงทุนแบบเต็มที่นั้น ก็มีเพียงไม่กี่ปีที่พอร์ตขาดทุน แม้ว่าในช่วง สิบ ปีหลังจากนี้จะต้องลุ้นอยู่บ่อยๆว่าปีนี้จะรอดไหม และหลายปีหลังจากนี้พอร์ตหุ้นเวียดนามก็มักจะเป็น life saver หรือเสื้อชูชีพที่คอยช่วยพอร์ตโดยรวมของผมมาตลอด ประเด็นสำหรับนักลงทุนแบบ วี ไอ ที่เราควรจะต้องเรียนรู้ก็คือ เมื่อเกิดภาวะตลาดหุ้นตกต่ำเป็นตลาดหมีนั้น เราควรจะต้องลงทุนหรือเล่นหุ้นอย่างไรคำตอบก็คือเราต้องวิเคราะห์สถานการณ์ว่าตลาดที่ตกลงมาเป็นภาวะตลาดหมีนั้นมาจากสาเหตุใด เป็นเรื่องชั่วคราวหรือยาวนาน และเราควรจะทำอย่างไรกับพอร์ตที่อาจจะตกลงไปมากแล้ว ข้อแรกก็คือ จะต้องวิเคราะห์หาสาเหตุว่าอะไรทำให้เกิดตลาดหมี และวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์นั้นจะดำเนินต่อไป หรือกำลังจะหยุดแล้ว และจะดีขึ้นเมื่อไหร่ เพราะนั่นจะบอกให้เรารู้ว่าเราควรจะทำอย่างไร ที่จะลดหรือบรรเทาความเสียหายจากการตกลงมาของหุ้นที่เราถืออยู่ และในอีกด้านหนึ่งก็คือ การฉวยโอกาสทำกำไรโดยการซื้อหุ้นที่ตกลงมามาก ซึ่งก็จะดีขึ้นเมื่อเหตุการณ์ร้ายแรงนั้นกำลังผ่านไป และเหตุการณ์ดีกำลังจะเกิดขึ้น ตัวอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยในท้องตลาดที่ปรับตัวขึ้นแรงในช่วงเร็วๆนี้ ที่เราค่อนข้างมั่นใจว่า คือสาเหตุของการตกลงมาอย่างแรงของหุ้นทั่วโลกสิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์ก็คือ ถ้าการขึ้นของอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว โอกาสก็เป็นไปได้ว่าการตกของหุ้นอย่างแรงก็ควรต้องหยุดลง และถ้าเรามั่นใจว่าในไม่ช้าอัตราดอกเบี้ยก็จะลดลง ก็อาจจะเป็นเวลาที่เราจะต้องทยอยซื้อหุ้น เพราะเมื่อดอกเบี้ยลดลงจริง ตลาดหุ้นโดยรวมก็มักจะดีขึ้น ซึ่งก็จะทำให้หุ้นที่เราซื้อปรับตัวขึ้น อย่างไรก็ตามนี่ก็คือการดูเฉพาะปัจจัยทางด้านตลาดหลักทรัพย์ โดยมีสมมุติฐานว่าพื้นฐานส่วนตัวของหุ้นไม่เปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกับหุ้นรายตัว ถ้าตลาดหุ้นที่เราดูอยู่นั้นมีพื้นฐานที่ดีและไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เมื่อเหตุการณ์ที่ทำให้ตลาดหุ้นตกลงมาเป็นตลาดหมีหมดไป และสถานการณ์กลับดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ดัชนีตลาดหุ้นนั้นก็น่าจะปรับตัวกลับขึ้นมาได้โดดเด่น เช่นเดิมก่อนที่จะเกิดตลาดหมี ในกรณีของเรื่องดอกเบี้ยที่ปรับขึ้นไป ที่ทำให้ตลาดทั่วโลกตกลงมาเร็วๆนี้ ถ้าอัตราดอกเบี้ยปรับลดลงอย่างรวดเร็ว ตลาดหุ้นจำนวนมาก เฉพาะอย่างยิ่งตลาดหุ้นสหรัฐก็จะปรับตัวขึ้นอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับตลาดหุ้นเวียดนามที่มักปรับตัวตามหุ้นอเมริกามาตลอด แต่สำหรับตลาดหุ้นไทยคำถามที่สำคัญก็คือ สาเหตุของตลาดหุ้นที่ตกต่ำระดับแย่ที่สุดในโลกในปีนี้ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ปรับขึ้นแรงเพียงอย่างเดียวเพราะหุ้นไทยก่อนหน้านี้ก็แทบจะไม่เคยดี ว่าที่จริงไม่ดีมาหลายปีแล้ว และเหตุผลที่ทำให้ตลาดหุ้นไม่ดีนั้น น่าจะเป็นเพราะการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ตกต่ำลงมายาวนานแทบจะถาวร โดยในช่วง สิบ ปีมานี้ที่เราโตแค่เฉลี่ยปีละไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ และแนวโน้มดูเหมือนว่าจะไม่ดีขึ้น เพราะเรากำลังเป็นสังคมที่คนแก่ตัวลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งนั่นทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไม่ไปไหนมาถึง สิบ ปีเช่นกัน พูดง่ายๆก็คือ ตลาดหุ้นไทยที่ตกต่ำลงเป็นตลาดหมีครั้งนี้นั้นมาจากสองสาเหตุ นั่นก็คือ จากปัจจัยภายในของไทยเองที่ต่อเนื่องมายาวนาน และก็ยังไม่เห็นว่าจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างไรในเวลาอันสั้น และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือปัญหาจากโลกในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย และความถดถอยของเศรษฐกิจที่ตามมา ซึ่งเข้ามาซ้ำเติม และอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมหุ้นไทยถึงแย่มากที่สุดในปีนี้ อย่างไรก็ตามถ้าอัตราดอกเบี้ยปรับลดลงได้เร็ว ผมก็คิดว่ามีโอกาสที่ดัชนีหุ้นไทยก็จะต้องดีขึ้น แม้ว่าจะดีขึ้นไม่เท่ากับตลาดหุ้นอื่นที่ไม่ได้มีปัญหาของตนเองอยู่แล้ว การเกิดขึ้นของตลาดหมีรอบนี้นั้น ผมคิดว่ามันได้ทำลายภาวะการเก็งกำไรในตลาดหุ้นไทยลงไปมาก แต่ถ้าวัดจากค่า พี อี ของหุ้นรายตัวและของตลาดก็ยังไม่ถูกเลย และหุ้นหลายตัวที่มีคุณภาพดีพอใช้ก็ยังมีค่า พี อี ที่สูงเกินไป เพราะดูแล้วการเติบโตของธุรกิจยังคงต่ำอยู่ อานิสงส์จากภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีนักของไทยนั่นเอง ดังนั้นสำหรับผมแล้ว หุ้นเก็งกำไรหนักที่มีค่า พี อี สูงลิ่ว และเป็นแนวหุ้นที่อยู่ใน corner นั้น แม้ว่าราคาหุ้นอาจจะตกลงมามาก ก็จะยังอันตรายมากที่จะลงทุน เพราะแม้ว่าหลายตัว corner จะแตกไปแล้ว แต่หลายตัวก็ยังอยู่ใน corner อยู่ การที่หุ้นอาจจะตกลงมาแรงมากในระยะต่อไปก็เป็นไปได้สูง เฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเศรษฐกิจโลกและไทยไม่ได้ฟื้นตัวดีขึ้นอย่างที่คาด หุ้น ไอ พี โอ ที่ต่ำกว่าจองถึงกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เข้าซื้อขายวันแรกหลายตัวในช่วงตลาดหมี สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานั้น เป็นสัญญาณที่เตือนว่าไม่ควรเก็งกำไรในตลาดหุ้นไทย ในช่วงที่ปัจจัยทั้งภายในและภายนอก ยังไม่เห็นสัญญาณที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ในส่วนของหุ้นพื้นฐานที่มีความมั่นคงทางธุรกิจสูง และทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจตกต่ำสูง และมีราคาหุ้นที่ค่อนข้างถูก เช่น มีค่า พี อี ปกติไม่เกิน สิบ เท่า และมีการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอ ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีขึ้นไป ผมคิดว่าหากมีราคาตกลงมาหรือแม้ว่าราคาก็ไม่ได้ตกลงมาเลย น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ลงทุนได้ เพราะผมคิดว่าเมื่อภาวะเลวร้ายในระดับโลกลดลง และเห็นได้ว่ากำลังดีขึ้น ตลาดหุ้นก็น่าจะดีขึ้นได้ นำโดยหุ้นเหล่านี้ แม้ว่าภาวะภายในไทยเองก็ยังไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นัก คนที่ลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนาม หรือกำลังคิดว่าจะลงทุนตลาดหมีรอบนี้ น่าจะเป็นโอกาสที่จะเข้าซื้อหุ้นที่ตกลงมาอย่างหนัก หรือหุ้นที่ไม่ได้ตกมาก แต่หาซื้อได้ยาก เนื่องจากเป็นหุ้นที่มีสัดส่วนผู้ถือหุ้นต่างประเทศเต็ม เพราะปัญหาการตกลงมาของหุ้นเวียดนามเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยโลกที่ปรับตัวขึ้นสูงมาก ซึ่งกระทบกับเศรษฐกิจเวียดนามด้วย หากปัญหานี้ลดลงตลาดเวียดนามก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการลงทุนการเล่นหุ้นในตลาดหมีในมุมมองของดร.นิเวศน์นั่นเองค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ได้เลย แต่โดยสรุปก็คือตลาดหมีเป็นภาวะที่ราคาหุ้นต่ำลงต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนาน ปริมาณการซื้อขายก็มีน้อย เปรียบเหมือนการเคลื่อนไหวของหมีที่ช้าอืดอาดเชื่องช้า ซึ่งมันจะแตกต่างกับภาวะตลาดกระทิงหรือว่า bull market ที่ราคาหุ้นสูงขึ้นต่อเนื่อง ตลาดสดใสบรรยากาศดีมีแต่ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น ตลาดคึกคัก เคลื่อนไหวเหมือนกระทิงนั่นเอง ทั้งสองตลาดมันจะเคลื่อนไหวสวนทางกันแบบนี้นั่นเองค่ะ ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้จิมหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้จิมด้วยนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ